สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์ผลงานและความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของท่านปรมาจารย์วรัตนัทอัศกุลโกวิทนะคะ
ก็อย่างที่ป๋าเคยเกริ่นไว้ในห้องเรียนนะเมื่อเมื่อวันเสาร์เมื่อวานเนี่ยนะครับ
อืม
วันนี้เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะเป็นวันอาทิตย์สมมุติเรานับว่าวันอาทิตย์เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
ก็รูปแบบของรายการก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพื่อจะเน้นย้ำให้ทุกคนได้นำฮวงจุ้ยท่านอาจารย์ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
ก็ เรียกเรียกว่ารูปแบบคงไม่ได้นะคะ เรียกว่าเนื้อหาละกัน
เนื้อหาเออ
นะคะ เราก็พยายามจะเน้นเนื้อหาที่ท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะคะ
นะเพื่อเป็น
ส่วนการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ เราจะใช้วิธีการปักหมุด
ปักหมุดเอาแปะเอาเป็นเป็นเรื่องๆเอานะเราอาจจะเกริ่นไปเล็กน้อยแล้วก็ไปไปแปะเอาแล้วกันนะใจความส่วนใหญ่ก็ให้ไปดูจะได้ไม่หลุดใช่
เป็นประกาศเอานะคะ ใช่ อืม ก็จะได้ไม่หลุดไม่หายนะคะ รายละเอียดจะได้ครบถ้วนนะคะ
ใช่แล้วเราก็ต้องเพิ่มนิสัยนิดนึงนะเวลาอ่านจะอ่านแค่สามบรรทัดอ่านเนื้อหาข้างในด้วยแล้วจะได้เข้าใจนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ้าวอย่างวันนี้นะ เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการบอกนะเพราะว่าปัญหาช่วงนี้คนก็เจอกันบ่อยคือค้าขายไม่ค่อยดีเศรษฐกิจไม่ดี อันเนี้ยป๋ามองว่ามันเป็นโอกาสที่จะสามารถพิสูจน์นะอย่างพวกเราพิสูจน์ฮวงจุ้ยท่านอาจารย์มาเป็นสิบสิบปีแล้ว เรามั่นใจว่าเรื่องเหล่านี้ในทางฮวงจุ้ยของอาจารย์เนี่ย แก้ไขได้ไม่ยากนะเราไม่ได้ให้ไปมูแบบไปตั้งนู่นตั้งนี่ไม่จำเป็น อย่างแรกเลยสมมุติถ้าคุณเป็นร้านค้าหรือคุณทำกิจการการค้าขายอยู่เนี่ย แล้วคุณต้องการให้มีลูกค้ามากขึ้นทำให้ค้าขายดีขึ้น ง่ายๆทำร้านคุณให้สว่าง
อืม
เป็นระเบียบ
ค่ะ เพราะว่าในหนังสือในข้อความหนึ่งของท่านอาจารย์ที่ท่านอาจารย์เคยเขียนไว้ในหนังสือนะคะ ก็คือว่าในกรณีที่เป็นสำนักงานนะคะหรือว่าเป็นร้านค้า
อืม
หากแสงสว่างไม่เพียงพอ โดยเฉพาะในบริเวณที่ตั้งโต๊ะทำงาน
อืม
มีแสงสว่างไม่เพียงพอจะทำให้ผู้ที่นั่งโต๊ะนะคะ
อืม อืม
เกิดความเกียจคร้านนะคะง่วงเหงาหาวนอนไม่กระตือรือร้นนะคะ
อืม อืม อ่า
ไม่เกิดความเจริญก้าวหน้า ความคิดไม่ไปไหนนะคะ
อืม
เหตุผลเพราะว่าพลังมันเป็นหยินมากเกินไปเช่นเดียวกับโต๊ะเก็บเงินก็เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
โต๊ะเก็บเงินเมื่อไหร่ก็ตามที่มืดเกินไป แสงสว่างไม่พอนะคะ
อืม
สังเกตได้จากไหน แสงสว่าง คำว่าแสงสว่างไม่พอ ดูได้จากไหนอะป๊า
คือมองลายมือตัวเองดีไหมนะหรือว่าอ่านหนังสือ ถ้าเรายังสามารถอ่านหนังสือได้ในสภาวะที่ไม่ต้องเปิดไฟเนี่ยอย่างเนี้ยเรียกว่าแสงสว่างพอ นะแต่ถ้ามันต้องเปิดไฟเพื่อที่จะช่วยให้อ่านหนังสือหรือว่าดูลายมือตัวเองเห็นเนี่ยนะอันเนี้ยเรียกว่าไม่พอ
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแสงเนี่ยในในทางฮวงจุ้ยของอาจารย์เนี่ยแสงเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งในการที่ใช้ แก้ไขปัญหาใช้เพื่อเพิ่มความเป็นมงคล
หรือว่าใช้ดึงดูดพลัง
ใช่ใช้ดึงดูดพลังเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าพลังงานส่วนใหญ่จะวิ่งหา
แสงสว่าง
ที่ที่มีแสงสว่าง
จำได้เลย
อืม
ท่านอาจารย์เนี่ยสมัยก่อนท่านอาจารย์ดีไซน์โคมไฟชื่อ เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
อืม
นะคะ
อืม
โคมไฟนี้จะเหมือนโคมไฟคริสตัลเลยแต่ว่าหมุนได้นะคะเป็นรูปเหรียญจีนแล้วก็หมุนหมุนช้าๆนะ
อืม เออ อืมช้าๆ
ค่อยๆหมุน แล้วก็เป็นเหรียญจีนสีทองแล้วก็เป็นคริสตัลด้วยนะคะ
ใช่ อ่า
ซึ่งท่านอาจารย์เคยบอกไว้ว่าติดแขวนโคมไฟนี้เพื่อแย่งชิงพลัง
อ่า
ทั้งหมดรอบมา
จาก จากคนอื่น
ใช่ยิ่งถนนสายนั้นเป็นถนนสายธุรกิจนะคะแล้วก็มีร้านค้าติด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 กันเนี่ย
อืม อืม
ก็คือติดโคมไฟนี้ไปเลย
ใช่
อืม
อ่ะอย่าเพิ่งเชื่ออย่างเดียวนะป๋าก็บอกแล้วว่าบางครั้งเวลาเราเรียนฮวงจุ้ยเราต้องพิสูจน์เราต้องทดลองดูด้วยให้เราไปสังเกตดูแล้วกันร้านที่เขาเปิดไฟสว่างกับร้านที่เขาไม่ค่อยสว่าง
ค่ะ อืม
ไปดูว่าร้านไหนการค้าดีกว่ากัน
จะขายดีกว่า จะคึกคักกว่านะคะ
เออ อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่จำเป็นที่เราต้องทำไม่ใช่ยิ่งขายไม่ดียิ่งประหยัดยิ่งปิดไฟยิ่งขายไม่ดียิ่งประหยัดยิ่งปิดไฟ
อืม
อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย
อืม
นะอย่างประสบการณ์
ยิ่งอาคารที่เป็นห้องแถวทาวน์เฮาส์นะ
อืมอืม
ยิ่งมืดยิ่ง
ยิ่งแย่นะ
อืม
เอออย่างประสบการณ์อย่างเงี้ยอย่างอาจารย์หม่า WorldWide อาจารย์เคยพาพวกเราบินไปดูร้านค้าร้านหนึ่งที่มาเก๊า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในซอยแถวแถวนั้นที่เป็นร้านที่นักท่องเที่ยวต้องไปซื้อของที่ระลึกนะ
อืม อืม
แต่ว่าปรากฏว่าตั้งแต่หัวซอยจนถึงท้ายซอยเนี่ยจะมีอยู่ร้านเดียวนะที่ขายดีที่สุด
สว่างที่สุด
เออร้านนี้จะอยู่
กลางวันก็สว่าง
อืม
กลางวันก็ไม่ปิดไฟนะ
ใช่
กลางวันก็เปิดไฟเป็นแถวเลย น่าจะตั้งแปดดวงเก้าดวงนะ
ใช่ เออ นะแล้วก็โอ้โหหลอดไฟเขาดอหลอดมาเริ่มมาเริ่มเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็อยู่กลางซอยด้วยนะไม่ได้อยู่หัวซอยไม่ได้อยู่ท้ายซอยนะ
จำนวนไฟเขา อืม คืออย่าลืมว่าในถนนหนึ่งสายเนี่ย เวลาขายของที่ระลึกก็ขายเหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืมเหมือนเหมือนกัน อ่า
แล้วทำไมคนอื่นต้องเดินผ่านร้านอื่นมา แล้วก็ต้องมาร้านนี้แหละนะคะ
เออ นะถ้าร้านไหนสว่างร้านนั้นก็ได้เปรียบ
อืม
มันจะสามารถดึงดูดความน่าสนใจของพลัง ทีนี้พลังก็คือลูกค้านั่นแหละเหมือนกันเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะสนใจในร้านค้านั้นมากขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆที่สามารถทำได้ทุกร้านนะไม่ว่าคุณจะเปิดร้านขายของ จะเป็นบูธจะเป็นคีออสจะเป็นแล้วแต่ไปออกตลาดนัดทำได้หมดเลย
หรือแม้แต่เป็นกิจการนะเป็นกิจการที่คุณมีหน่วยขายมีเซลล์ออกไปข้างนอกเนี่ย
อืม อืม
อย่างน้อยที่สุดโถงหน้าก็ต้องสว่าง
อืม
ประตูหรือว่าห้องทำงานของผู้จัดการผู้อำนวยการ
อืม
เจ้าของก็ต้องสว่าง
อืม
ใช้คำว่าสว่างไสวไว้ก่อนเลย
อืม
ส่วนร้านค้านะคะที่มีการค้าขายเยอะแยะต้องการผู้คนเข้ามากๆ หรือร้านอาหารก็ตามเนี่ย เวลาเราใช้เราเคยมีเคล็ดที่เราเรียกว่าไฟเงินทอง
อืม
นะคะ เวลาเราติดไฟข้างในเนี่ยเขาจะสลับสีนะคะ
อืม
มีทั้งแสงขาวแล้วก็มีทั้งแสงเหลือง
อืม
แสงขาวก็จะเป็นตัวแทนของคำว่าเงินนะคะ
อืมเงิน
แสงเหลืองก็จะเป็นตัวแทนของคำว่าทองนะคะ
ทอง อ่า ฉะนั้นเวลาเราเข้าไปในบ้านมองเข้าไปในบ้านเราต้องอ่านว่าเงิน ทองนะเพราะฉะนั้นไปดูแล้วเวลาเราอ่านเหมือนอ่านหนังสืออ่านจากซ้ายไปขวา
อืม
งั้นเวลาเราติดเราก็จะได้ไม่ไม่ไม่ผิดพลาดนะแต่จริงๆมันสลับกันเปล่า
ทีนี้
<laughs> ถ้ามันอยู่ในบ้านนะมันก็มันก็โอเค
ได้หมด ได้หมดคือคือจริงๆแล้วเราเคยเจอร้านค้าที่ต้องติดไฟเป็นพืชอ่ะ
เออ
ทีนี้เวลาเขาติดไฟอาจารย์ก็แค่ให้สลับบางดวง
พันดวงใช่
ให้เป็นเขาใช้แสงขาวใช่ไหมคะก็สลับบางดวงเป็นแสงเหลืองแค่นั้นเองนะคะก็คือให้ข้างในเนี่ยมีแสงสองสีนะคะเป็นเงินทอง
อ่า เออ ใช่ ใช่
หรือในกรณีที่เราต้องการจะสมมุติว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกิจการผับ
อ่า
ข้างในต้องมืดๆนิดนึงใช่ไหม
มืดๆนิดนึงอ่า
เวลาเราใช้ไฟนำพลังเนี่ยเราก็นำพลังที่ปากทางเข้า
อืม
ข้างในก็ตามสบายอ่ะหรือว่าข้างในจะเป็นแสงสีอะไรอันนี้แล้วแต่เราใช่ไหมคะ
อ่า ถูกถูกมันก็มันก็ต้องเหมาะกับกิจการด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นผับแล้วก็สว่างโล่ง
ถูกต้อง ใช่เราต้องคิดว่าถ้าเราจะทำเราต้องทำที่ปากพลังก่อน
ใช่
สำคัญที่สุดถ้าคุณจะติดไฟ
อืม
เอ๊ะ ฉันยังพาภาระไม่พอที่จะจ่ายค่าไฟนะคะยิ่งตอนนี้ค่าไฟขึ้นด้วยนะ
เออ เออ เออ
ก็เราก็เริ่มต้นที่หน้าประตูก่อน
ใช่ใช่
เป็นไฟเงินทองก่อนก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไปที่โต๊ะทำงาน
อืม นะ อ่า
อืม
นะเพราะฉะนั้นง่ายๆวันนี้นะครับเพื่อเพิ่มยอดขายเพิ่มรายได้หรือว่าทำให้การทำมาค้าขายดีขึ้นเนี่ยคือหนึ่งคือพยายามทำร้านให้มันเป็นระเบียบสะอาดสว่าง อันเนี้ยจะทำให้ได้เปรียบคู่แข่งขัน
อืม
อ่ะส่วน
แต่ข้อห้ามนิดนึงค่ะ
อ่า
ในการส่องแสงไฟที่โต๊ะทำงานนะคะข้อห้ามคือห้ามส่องแสงไฟลงหลัง
อืม อืม
ด้านหลังเก้าอี้เนี่ย
อืม
มีไฟส่องลงมา
อืม
แบบนี้ไม่ได้นะคะ
อืม
ถือว่าเป็นภาวะที่จะทำให้เกิดความไม่มั่นคง
อืม
รบกวนภาวะหยินของด้านหลังที่เรานั่งอิงอยู่นะคะเพราะว่าด้านหลังจะต้องสงบมั่นคงการงานถึงจะมั่นคงอาชีพถึงจะมั่นคงนะคะไฟส่องลงหลังไม่ได้นะคะ
อ่า อืม อืม อืม
ถ้าส่องจะต้องส่องลงข้างหน้าหรืออย่างน้อยที่สุดบนโต๊ะทำงานเราจะต้องมีโคมไฟ
อืม มีโคมไฟใช่ใช่โคมไฟอ่านหนังสืออันนี้เป็นเรื่องจำเป็นที่ควรจะมีนะครับถ้าเป็นคนที่ทำงานพนักงานออฟฟิศนะครับก็สามารถเพิ่ม
อ่านหนังสือหนึ่งดวง อืม ค่ะ อืม
ไฟสักดวงหนึ่งที่โต๊ะทำงานได้
หรือเราลองอย่างนี้ก็ได้นะคะสมมุติว่าถ้าวันนี้เราใช้วัตต์แค่สิบห้าวัตต์ เราลองเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสี่สิบวัตต์ดูนะคะไฟที่โต๊ะทำงาน
อืม นะ
รับรองว่าแค่นี้แหละ กระแสการเงินก็เพิ่มขึ้นแล้ว
ใช่
อืม
อ่าส่วนเกร็ดสำคัญสำคัญในวันนี้นะครับทุกทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าไปในอาคารเรียนของช่วยกันมาหรือว่าในรายการต่อไปเราจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะเรียกว่า
ค่ะ
ใช้คำของอาจารย์แล้วกันว่าเกร็ดสำคัญสำคัญคือเป็น keyword หรือว่าเป็นฮวงจุ้ยเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถทำได้เลยแล้วก็เห็นผลเลยนะเราก็จะสอดแทรก
อืม อืม กลับไปจัดการที่บ้านได้
อ่ะเข้าไปให้
ค่ะ
วันนี้มาจากหนังสือเกร็ดสำคัญสำคัญของท่านอาจารย์
ค่ะ เคล็ดที่มีพลังช่วยกระตุ้นโชคทางด้านธุรกิจอาชีพการงานเคล็ดหนึ่งนะคะก็คือเคล็ดที่ เอ่อ เคล็ดการนำภาพของผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน อาจจะสายการงานเราก็ได้
อ่าสายเราใช่
หรือเป็นคนที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ
อ่าคนที่เราคิดว่าเขาประสบความสำเร็จ
ใช่ ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านในชีวิตอ่ะแล้วแต่เราละกัน
อืม
ไอดอลเราเป็นใคร
อ่าไอดอลเราอ่าใช่ เออสมัยนี้เขาเรียกไอดอลนะ
ยก อ่ะ ใช่ไอดอลเราเป็นใครนะคะ
อ่า
ให้นำมาแขวนไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือในกรณีที่ไอดอลของเราเป็นผู้ชายนะคะ
อืม อืม
หรือถ้าไอดอลของเราเป็นผู้หญิงให้แขวนไว้ในทิศตะวันตกเฉียงใต้
อืม อืม
ของสำนักงานหรือของห้องทำงานของเรานะคะ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดนะคะ
อ่า
อืม หรือถ้านะ ถ้าในกรณีที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม
ไม่ว่างนะคะบังเอิญว่าติดด้วยอะไรก็ตาม
อืม
สามารถวางไว้ในทิศใต้ได้เช่นเดียวกันนะคะถือเป็นเคล็ดพิเศษในยุคเก้า
อ่า อ่า
คือนำภาพของผู้ที่มีชื่อเสียงหรือประสบความสำเร็จ
อ่า ใช่
หรือว่ามั่งคั่งแล้ว มาวางไว้ในทิศใต้
แล้ว
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาชีพเดียวกับเราก็ได้
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราต้องชอบนะ
อันนี้อีกเคล็ดหนึ่ง อ่าอ่าใช่
เราเราต้องเราต้องเราต้องรู้สึกว่าเราเห็นเป็นเขาเป็นแบบอย่าง
เรา เรา appreciate เขาเป็นพิเศษชื่นชมเขาเป็นพิเศษ
เออ เป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยเนี่ย่ยิ่งจะทำให้มีพลังมากยิ่งขึ้น
ใช ถูกต้องมองเห็นแล้วเนี่ย เขาคือ เขาคือ ต้นแบบที่ดีของเราเนี่ยนะคะ
อ่ะ เห็นไหม
อืม
นี่ฮวงจุ้ยท่านอาจารย์นะไม่ได้ไม่ได้เป็นมูอย่างเดียวเป็นทั้งวิทยาศาสตร์ด้วย
อืม ค่ะ
อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
อีกนิดหนึ่ง
อ่ะครับ
ถ้าการวางภาพในทิศใต้สามารถมีตัวเราอยู่ในรูปคู่กับเขาด้วย
อ่ะ โอ้โห
จะยิ่งส่งผล ได้มากขึ้น
เออ
อืม
หรือเอาคนละเฟรมได้ไหม
อืม รูปคู่นะ
โอ้บางทีมัน
ถ่ายคู่กัน
โอ้ไอดอลไอดอลอยู่ระดับโลกอ่ะมันก็ไม่มีโอกาสถ่ายคู่กันนะ
อ่าโอเค ได้ เราสมัยนี้นะ
เออ
เอ ไอ
เออ เอไอกันนะเขาเอาไปแปะไว้ใช่
เอาตัวไปแปะไว้ข้างๆนะคะ
ได้
อย่างนั้นก็ได้นะ
อ่ะเออนี่เห็นเตรียมไว้อีกอย่างหนึ่งนะนี่อันนี้เอาไว้แจกคนที่ไป
ใช่ค่ะ อันนี้นี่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 
ไปอาบน้ำมนต์จันเพ็ญ
คนที่ไปร่วมงานอาบน้ำมนต์นะ มี มีจดไว้เลย นี่จะบอกเลยนะป๋า ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ อ่านให้ฟัง เพราะว่าที่ป๋าบอกว่าในยันน้ำเต้าทองนี้
อ่า
ไม่ใช่น้ำเต้าทองสังโฮโรลิงเตนะ เอายันน้ำเต้าทองประกอบด้วยอะไรบ้าง
อ่า
ป๋าบอกก่อน
อ่า ก็มีราหู
ค่ะ
นะแล้วก็เอ่อมียัน เขาเรียกว่าหัวใจพระพุทธมงกุฎพระพุทธเจ้า
เอาละ
อืม
ทีนี้นะคะ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเป็นพระคาถาที่สืบเนื่องมามาทางพุทธศาสนาเราถือว่า มีพุทธคุณครบถ้วนทุกด้านนะ สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆทางเป็นคาถาเป็นพระคาถาที่เชื่อกันว่านะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัยพยานอันตราย อุบัติเหตุต่างๆ เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งไม่ดีชั่วร้ายขับไล่เสนียดจันไรอาถรรพ์ต่างๆรวมถึงแก้เคล็ดปีชงเบญจเพสและราหูเพราะว่าในยันน้ำเต้าทองนี้มีพระพุทธเจ้าปางไสยาสน์อยู่ด้วยนะคะซึ่งเราถือว่าเป็นปรางปราบอสุรินทราหูนะคะเราก็เลยถือว่า
อืม อ่า
แก้เรื่องราหูได้ด้วย
อืม
แล้วอย่างที่เราทราบกันนะคะราหูจะมีอิทธิพลในชีวิตเราเนี่ยอีกประมาณในในจักรวาลนี้นะคะอีกประมาณ
อืม
หกถึงเจ็ด ปีตามความเชื่อทางโหราศาสตร์นะอืม
อ่า ใช่อันนี้ก็ทันสมัยนะเอาไว้ติดหลังโทรศัพท์
ใช่ทีนี้ด้วยความที่เป็นยันที่ป๋าบอกว่าเสมือนหนึ่งยันสุกิติมาใช่ไหมคะยันคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ย
พกติดตัวไป อืมอืม
ยังช่วยเสริมดวงช่วยให้เป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม
อ่ามี
มหาเสน่ห์เป็นที่รักแก่มนุษย์และเหล่าเทวดาทั้งหลาย
อืม
ช่วยให้การติดต่อเจรจาราบรื่นการงานคล่องตัวไร้ซึ่งอุปสรรค
อืม โอ้
เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา
อืม
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม รูปน้ำเต้าเนี่ยถ้าเป็นในวิชาของท่านอาจารย์เนี่ยคือ
อ่า ฮวงจุ้ย ดึงดูดความมั่งคั่งอ่า
ดึงดูดทรัพย์อืม ทำให้กิจการงานเรื่องรุ่งเรืองนะคะส่งเสริมเพิ่มพูนหนุนเดือนสืบดวงชะตาเพิ่มอำนาจบารมีโอ้โห
อืม
ใดๆก็ตามนะคะผู้ที่พกนี้นะคะผู้ที่พกยันนี้ เวลาติดติดไว้หลังโทรศัพท์นะคะวางไว้ถังหลังโทรศัพท์แต่บอกไว้ก่อนนะ
โทรศัพท์อ่าอ่า
ใดๆก็ตามท่านที่ทำให้เนี่ยท่านที่ประกอบออกมาเนี่ยบอกว่า
อืมอืม
ก็ต้องอยู่ในศีลในธรรมนะคะประพฤติชอบก่อนนะ
อืมอืม อืมอืมนะ
อืม
อ่ะก็ไปเฉพาะคนที่ฝึก
สำหรับผู้ที่อยู่อาบน้ำมนต์ร่วมกันกับเรานะคะหลังอาบน้ำมนต์แช่ตัวแล้วเนี่ยเราค่อยแจก
อาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ เนาะ เราเคยเรา เราเคยให้ไปครั้งหนึ่งตอนตอน
เราเคยแจกในงานนพเคราะห์
ใช่ใช่
สวดนพเคราะห์เพียงแต่ว่า
ไม่ไม่ใช่สวดน้ำมนต์เราแจกตอนสวดอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญวันวันวันลอยกระทง
ฮะ อ๋อ ใช่เหรอ
อืม
โอเคคืออย่างนี้วันนั้นที่เราแจกเนี่ยเราได้มาแบบ เราเราคิดไม่ถึงนะคะมาแบบฉุกเฉินมาแบบฉุกละหุกท่านให้มาเลย
อืม อืม
เราก็ไม่คิดมาก่อนว่าท่านท่านจะให้มาแจกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ถึงไปรวบรวมคุณสมบัติมาแล้ว
อืม อืม
แล้วสำหรับท่านที่ไปนะคะเดี๋ยวเราจะมีใบใบใหญ่ๆไว้ให้นะคะว่าคุณสมบัติเป็นยังไงแล้ว
อืม
ถ้าต้องการจะสวดมนต์บทนี้ถ้าต้องการจะสวดมนต์กำกับมีไหมนะคะ
อืม
ก็ได้นะมีก็ได้คาถากำกับไม่มีก็ได้นะคะ
จริงๆแบบแบบนี้ไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่ามันเป็นคาถาหมดแล้ว
ใช้ได้เลยครบ ทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้วนะคะแต่เผื่อใครอยากไง
อ่ะ อ่าอ่า
ก็ได้เหมือนกันเราก็จะมีไว้ให้แต่ว่าเราจะบอกในงานนะคะ
โอเค ได้
วันนี้ลาทุกท่านไปแล้วจริงๆสวัสดีค่ะ